ที่จริงแล้วเพิ่มมาก็ได้ พี เอ็น ไอ เนี่ย แล้วก็บริบทของของหน่วยงาน ตลอดจนสุดท้ายก็คืองานวิจัยในและต่างประเทศที่เกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวข้อง เราค่อยค่อยคุยอีกที่เกี่ยวข้อง พูดคร่าวๆให้ฟังเฉยๆนะครับ ในเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือได้จากเอกสารตำราอย่างนี้นะครับ ตำราหนังสือ เอกสารอ้างอิงวารสารนิตยสารบทความในเว็บไซต์ทั้งหมดเลยใช้ได้ทั้งหมด นอกจากงานวิจัยยังใช้ไม่ได้ตรงนี้ เฉพาะตรงนี้นะครับที่จะหาตัวแปรนะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยในบทที่สองก็คือได้จากรายงานวิทยานิพนธ์หรือดุษฎีนิพนธ์ในและต่างประเทศนะครับ ในและต่างประเทศเนี่ยในประเทศเขาให้ให้สิบเรื่อง ไม่ใช่เขาหรอกผมเนี่ยให้สิบเรื่องนะครับ ให้สิบเรื่องเป็นใหม่สุดห้าปีย้อนหลัง
อืม
ห้าปีย้อนหลังนะ
ห้าปีแล้วเหรอ
สิบเรื่องเนี่ยห้าปีย้อนหลัง ต่างประเทศให้สิบปีย้อนหลังห้าเรื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคือสองอย่างของบทที่สองที่เราจะหัวใจสำคัญของของงานวิจัยนะครับ ส่วนอันนี้ไม่พูดถึงนะครับ ผมจะพูดถึงตรงที่ตรงที่จะเก็บข้อมูลตรงจะวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การเขียนนะครับ คงไม่ลงรายละเอียดลึก การเขียนที่นี่อย่างเช่นความหมายเนี่ยอย่างความหมายของการบริหารสถานศึกษาหมายถึงอะไรเนี่ยของเราใช้ปีไม่ใช้หน้านะ โทษทีไม่มีหน้านะ ถ้าอ่านงานวิจัยเยอะจะเห็นว่าบางบางมหาลัยก็ใช้ปีหน้าอะไรแล้วแต่ บางมหาลัยก็ใช้บทคัดย่ออย่างนี้มันไม่ใช่ของเราใช้ปี ปีแล้วก็วงเล็บเปิดปิดปีพศนะครับ ความหมายก็ให้ความหมายอย่างไร เอามาเอามาประมาณสักสี่ห้าแหล่งก็พอแล้ว บางสถาบันให้นักศึกษามาตั้งยี่สิบแหล่ง เอามาทำไมยี่สิบแหล่งไม่มีประโยชน์ ก็มาสรุปความหมายท่านเอง เดี๋ยวจะจะอันนี้จะสัมมนาก่อนนะครับ แต่เล่าคร่าวๆฟังก่อน เดี๋ยวจะมีการสัมมนาการเขียนเข้าโครง ผมจะลงละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สรุปประโยชน์ก็สี่ห้าแหล่งก็สรุปนะครับ อันนี้คือความถูกต้องนะครับ มันไม่ใช่ตัวแปรอะไรที่เราต้องให้น้ำหนักมันมากเกินไป มันไม่ใช่พระเอกในเรื่อง มันเป็นเพียงอะไรนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นหมอลำเขาเรียกอะไร มันเป็นเสนาน้อยเฉยๆนั่นนะครับ ไม่ใช่พระเอกนางเอกนะครับ ทีนี้ไอ้นี่หัวใจสำคัญตรงนี้เอง อย่างองค์ประกอบ อย่างเราศึกษาเรื่องการบริหารวิชาการนะ การบริหารวิชาการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาเนี่ยอ่ะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ตัวนี้ต้องมาก่อน การบริหารวิชาการ เมื่อกี้ความหมาย ความหมายการบริหารวิชาการ สี่ห้าแหล่งสรุป ความสำคัญการบริหารวิชาการสี่ห้าแหล่งสรุป อันนี้ยกตัวอย่างนะ ต่อมามาดูองค์ประกอบขั้นตอนหรือขบวนการการบริหารวิชาการมีกี่ขั้นตอน นะ แหล่งที่หนึ่งก็ นายก หรือสพทก็แล้วแต่กระทรวงบอกว่า ขั้นตอนการบริหารวิชาการมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดงานอย่างนี้นะครับ คนที่สองมีแปดงานนะคนที่สามมีห้างานเจ็ดงานก็ว่าไป เอามาสักสี่ห้าแหล่งก็มาทำตารางเมทริกซ์ตารางสังเคราะห์นะครับ ตารางสังเคราะห์อย่างเงี้ย มาทำตารางสังเคราะห์อันนี้ไม่ใช้ไม่ใช้ ทำตารางสังเคราะห์นะครับเขาเรียกว่าตารางเมทริกซ์ในการสังเคราะห์นะครับ ไม่ได้หา factor analysis นะแต่ถ้า factor analysis ต้องเข้าโปรแกรมอีกทีหนึ่ง นะครับ ทำตารางสังเคราะห์
มาความพัฒนาทำแค่นี้เท่านั้นที่ต้องไปต่อที่ระบบบรรทุกใช่ไหมครับที่อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงตรงนี้พอพอได้มาแล้วก็มาดูซิว่าแหล่งที่หนึ่งกระทรวงศึกษาธิการปีสี่หกบอกว่างานงานบริหารวิชาการมีสิบงานสิบเจ็ดงานอะไรก็ว่าไปนะครับแหล่งที่สองเป็น กระทรวงเหมือนกันแต่ปีห้าสิบ แหล่งที่สามก็เป็นนักวิชาการแหล่งที่สี่นักวิชาการแหล่งที่ห้านักวิชาการห้าแหล่งนะครับ แต่ถ้าปอเอก อยากจะให้ทำสักเจ็ดแหล่ง เจ็ดแหล่งแบบชัดๆหนักๆอะไรอย่างนี้ครับ นะฮะ แบบเอาแก่นมันมาเลยนะครับนี่ไงผมต้องบอกว่าตรงนี้นักศึกษาไป search มาสืบค้นมาได้สิบกว่าแหล่งเนี่ย แต่ว่ามาคัดแล้วประมาณมันมีความถี่ตรงกันอยู่ห้าคนก็นั่นแหละแคนแคนที่ผมพูดถึงนะครับไอ้เจ็ดคนอีกสองคนตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นต้องไปสืบค้นมาเยอะนะครับมันมากองไว้ก่อนเป็นเป็นเสบียงไว้ก่อน อาจสืบค้นมาทั้งไทยต่างประเทศสิบแหล่งอย่างเงี้ย ก็มาตรวจสอบดูว่าแต่ละแหล่งที่ตรงกันมีกี่กี่คน ใครไม่ตรงที่มีน้อยก็ตัดออกไปซะก่อน แล้วเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะหาความถี่อย่างเงี้ยอย่างเช่นการจัดการเรียนรู้การสอนเนี่ย ก็มีสี่ความถี่สี่แหล่งนะครับ การพัฒนาหลักสูตรมีห้า การพัฒนากระบวนการเรียนรู้มีสี่แล้วก็การ ประเมินผลมีสามอย่างนี้นะครับ ก็มาทำสรุปตารางเมทริกซ์ตรงนี้ว่า <coughs> ในการศึกษาครั้งนี้นะครับ มีความถี่สูง ตั้งแต่สี่ขึ้นไปเนี่ยเขาบอกอธิบายใต้ตารางนะ ระดับแรกก็คือการพัฒนาหลักสูตร ระดับที่สองคือการพัฒนาระบบประกัน ที่สามการจัดการเรียนการสอนที่สี่การวัดประเมินผล สภาพจริงอันนี้มีแสดงว่าองค์ประกอบสิบเจ็ดตัวที่เขาพูดถึงเมื่อกี้ที่แต่ละแหล่งพูดมานะ เขาหาความถี่ได้เพียงได้เพียงสี่ สี่ตัว
อืม
สี่ตัวก็คือ เป็นตัวแทนของการบริหารวิชาการทั้งสิบเจ็ดด้าน ที่มันสำคัญที่สุด นะครับ ประมาณนี้นะครับจากนั้น จากนั้นก็มาหาตัวบ่งชี้ มาหาตัวบ่งชี้ต่อนะครับ ตัวบ่งชี้อย่างเช่น ยกตัวอย่างด้านที่หนึ่งก็คือการพัฒนาหลักสูตร นักศึกษาก็มาไล่อีกทีหนึ่งว่า ความหมายพัฒนาหลักสูตรมีอะไรบ้าง สี่ห้าคนสรุป ความสำคัญพัฒนาหลักสูตรมีอะไรบ้าง สี่ห้าคนสรุป นะครับ อะไร เสร็จแล้วก็มาทำตารางเมตริกนะครับ ตารางเมตริกอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวบ่งชี้ ตัวแรกเราได้องค์ประกอบใช่ไหม เรื่องการอะไรนะ ตัวแรกก็คือ
การจัดการ
พัฒนา
พัฒนาหลักสูตรนะครับ
พัฒนาหลักสูตร
ก็มาไล่พัฒนาหลักสูตรอีกนะครับ หาตัวบ่งชี้ จากหนึ่งความหมายพัฒนาหลักสูตร ความพัฒนาหลักสูตร ตัวที่สามขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตร อันนี้ทำตารางเมตริกเช่นเดียวกัน ห้าหกแหล่ง สรุปแล้ว พอสรุป สรุปตัวบ่งชี้เรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวบ่งชี้นี่จะไปนิยามศัพท์คำว่าพัฒนาหลักสูตรหมายถึงอะไร
อ๋อตัวนี้
ก็ความหมายเป็นนิยาม ประกอบด้วยอะไรก็เอาตัวบ่งชี้ไปเรียง
แล้วก็ออกมาเป็นเครื่องมืออีกทีอ๋อ
เป็นก็มาสร้างแบบสอบถาม
อืม
อันนี้ชัดมากนะครับ
แต่
แต่เราจะไม่เอาไม่ได้แค่นี้นะที่ที่ถามผมเมื่อกี้ที่ถามอาจารย์ว่า อันนี้ใช่ไหมครับอาจารย์โฟกัสกรุ๊ปเนี่ย อันนี้คือพอได้องค์ประกอบตัวบ่งชี้แล้วในเฟสวิจัยเฟสแรกเนี่ย เราจะตรวจสอบยืนยันด้วยการโฟกัสกรุ๊ป ว่าองค์ประกอบตัวบ่งชี้เนี่ย ที่ได้จากเอกสารเนี่ยโอเคไหม ผู้ทรงเจ็ดคนห้าเจ็ดคน ต้องเชี่ยวชาญด้านนี้ด้านการจัดเรื่องการวิชาการเนี่ย มาดูให้ช่วยผู้ทรงในมหาวิทยาลัยสามคน ผู้ทรงที่เป็นคุณครู ที่เป็นคุณครูเชี่ยวชาญไปแล้วแต่กำหนดเกณฑ์นะ
ครับ
อาจจะเป็นเชี่ยวชาญด้านการสอน จบป.โทหลักสูตรและการสอนอย่างเงี้ยมาดูให้ ทั้งผู้บริหารทั้งครูสามคนเจ็ดคน มาดูให้โอเคไหมตัวองค์ประกอบตัวบ่งชี้ศึกษามาเนี่ย
ถ้าเราเราทำเองเราไม่รู้
เราไม่รู้เราไม่เชื่อเอกสารไง
ครับ
เอกสารใครทำก็ยกขึ้นมาได้ ก็ให้ผู้ทรงที่เขาอยู่หน้างานเขารู้ไงเขาจะบอกไอ้ตัวนี้องค์ประกอบของการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยเราเราได้มาตัวบ่งชี้สิบตัวเนี่ย
อืม อืม
ตัดออกรวมนะหลอมอะไรก็แล้วแต่เขาจะพูดในโฟกัสกรุ๊ปเราก็มามาแก้ไขใหม่ แก้ไขใหม่เสร็จแล้วค่อยมาสร้างแบบสอบถาม
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับ อันนี้คือที่มาจากบทที่สอง นะครับ จากนั้น
อืม
ก็เอาแก้ไขเสร็จร้อยแล้ว ต่อไปก็คือสร้าง สร้างเครื่องมือเนาะ
ใช้เครื่องมือ
สร้างเครื่องมือการสร้างเครื่องมือก็คือเอาตัวบ่งชี้แต่ละตัวเนี่ย ของแต่ละด้านองค์ประกอบองค์ประกอบเรียกว่าด้านถ้าเป็นแบบสอบถาม ตัวบ่งชี้คือตัวอะไรครับบ่งชี้ คือ item ต่างๆอ่ะไปถามแต่ทีนี้ปรากฏว่าด้านพัฒนาหลักสูตรเนี่ย เรา focus group แล้วมันได้เจ็ดด้านเจ็ดเจ็ดข้อเจ็ดข้อเจ็ดขั้นตอน
อืม
แต่ไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเครื่องมือเนี่ย อาจจะหล่อหลอมรวมเหลือห้าก็ได้
อืม
แต่เราไม่ต้องมาจำเป็นต้องแก้ใน ใน ในเอกสารนะไม่จำเป็นต้องมาแก้
ไม่ต้องกลับมาแก้โอเค
ไม่ใช่ว่า ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเหลือห้าเรามาตามมาแก้ในที่เรารีวิวไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่